อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับดำฟาร์มครับ
คุณอ้นค่ะ อ้นไหนคะ
อ้นบัวขาวครับกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
<laughs> ไม่ใช่อ้นอดัมฟาร์มเหรอคะ
อ้นดำฟาร์มแหละครับ
<laughs>
อยู่บัวขาวครับ
แล้วเป็นเจ้าของฟาร์มนี่เด้ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ได้หยังมาให้ลูกกินคะมื้อนี้
หญ้าธรรมชาติ
กับ
ผักโขบเห็บก็มีผักโขบเห็บก็มีหญ้าธรรมชาติก็มี หญ้าข้าวนก
อะไรอีก
วันนี้ล้อเดียวพอ
วันนี้ล้อเดียวเพราะว่าล้อใหญ่
เพราะว่ายัด
มีพี่น้อง FC เพิ่นถามค่ะ กวาง8 โตใส่อาหารหลายปันไดค่ะ8 โต
8 ตัวครับ
ครับ
ตัวละ5 โล 6 โล 50 โลไหมตัวมือไหม
<laughs>
8 ตัวครับ50 โลครับ เนี่ยซับนี่แหละนี่หน่อยๆนะครับ
อันนี้13 โตนะคะ เอาให้ล้อเดียวนี่ค่ะ
บวก8 ตัวก็แซมงัวกิน2 ตัวครับ งัว2 ตัว
10ปิดประตูไปค่ะ หรือสิปล่อยค่ะ
เดี๋ยวเปล่าครับ
<laughs>
ท่านเดี๋ยวเรียก
องุ่นเชิญออกไปเด้อค่ะ คุณน้องม้าองุ่นลูกสะใภ้ค่ะองุ่น นี่ค่ะ โอ้ยหมู่บ้านเนี่ยมีเรื่องดีใจค่ะพี่น้อง FC ลูกสาวทางเพิ่นทำงานอยู่ทางพัทยาเนาะค่ะ เพิ่นคอมเมนต์มา ดีใจว่าสั่นค่ะ เพิ่นไปคอมเมนต์ในคลิปแพร ขออนุญาต <laughs> กล่าวถึงเด้อคุณลูกสาวนะคะ เพิ่นเป็น FC โตยงค่ะบัดที่นี่เพิ่นก็ หายไปช่วงหนึ่งค่ะ หายไปช่วงหนึ่งเพิ่นอาจจะมีธุระปะปังเพิ่นเนาะจ้าบัดที่นี่เพิ่นเขาก็ โทรจะเอคอมเมนต์มาเมื่อวานค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ <laughs> FC พี่ๆพ่อๆแม่ๆที่รับชมคลิปนี้ขอให้มีความสุขกายสบายใจนะคะ มีตังใช้ ไม่ขาดสายร่ำรวยร่ำรวยจ้า สุขภาพแข็งแรง ฝากช่องอดัมฟาร์มด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยจ้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้อีแม่เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ พี่น้องค่ะ ขนตาก็งามเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ โพด ดี งามบอค่ะ จ้องตาหนูสิคะแล้วคุณจะหลง ขนตาก็งอนงามเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่ง อีพ่อเราว่าน้องหูแวงจะออกลูกแล้ว ไหนล่ะตัวไหน ถ้าตะนมโยด นมตั้งเต้าแล้ว เพิ่นว่านี่ค่ะนนค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นั่นล่ะใส่ล่ะ หูแหวง น้องหูแหวงจะออกลูกแล้ว พูนพูนค่ะพี่น้อง หูแหวง ตัวในสุด นะคะ กะ ฝากพี่น้องเด้อค่ะฝากพี่น้องตั้งชื่อกวางมาเด้อค่ะเด้อ แล้วเขาจะตัดสินจังใดคือค่ะว่าเขาจะเอาอันชื่อใด หรือว่าจะให้แบบ เพราะว่าอีแม่เองก็มีชื่อในใจชื่อหนึ่งเนาะค่ะ <laughs> ตั้งชื่อมาเลยค่ะ ขึ้นต้นด้วยออ่างจะดีมากนะคะเพราะว่าอดัมฟาร์มส่วนมากจะตั้งชื่อ อย่างพ่อพันธุ์ก็อินดี้ แล้วก็มีภรรยาหลวงคืออะตอมออนอินนะคะอะตอมออนอิน ตัวต่อไปชื่ออะไรดีคะ แต่ว่าขันใหญ่ตามกันนี่เฮาบ่รู้ตัวใดเป็นตัวใดได้พี่น้องอันลูกๆเพิ่นนี่เนาะค่ะเบิ่ง ตัวใดน้องเก้าน้อง10น้อง11บ่จ้าพากันเขาแทงปอดอเปเรเปเรปอโรนี่นะ นี่ท้องนี่ก็ท้อง นี่ก็ท้องนี่ก็ท้องนะคะ รูสาลอยเพิ่นจะโตหน่อยกว่ารูสาลูกผสมกวางมาได้จ้า ปาดเปรียวกว่าไม่ค่อยได้จับได้นะคะเพราะว่าเฮาบ่ได้จับตาหน่อยเนาะ นี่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  ตกใจอะไรลูก อีพ่อเจ้าเฮ็ดหยังลูกค่อยตกใจ กวางกินใบโหบเห็บ อันนี้กินไหม กินไหมนี่ เอาให้ไม่กินมื้อเช้าได้กล้วยมาฝากเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ กล้วยมาฝากแพะนำจ้ะ กล้วยมาฝากแม่แพะออกลูกด้วย อยากให้พี่น้องลองหลับตานึกถึงภาพด้วยค่ะแวบมาอยู่กับอีแม่ตอนนี้ด้วยค่ะ เป็นรู้สึกว่ามีความสุขไหมคะ รู้สึกว่าเขายืนเบิ่งเขากินซื่อๆก็มีความสุขค่ะพี่น้องค่ะ ตาสะอ่อนเนาะค่ะ เราก็กินตาแซ่บตาแซ่บ ผักธรรมชาติซังข้าวฟางข้าวเขาเรียกอะไรใบข้าวแล้วก็ใบโหบเห็บ หญ้าข้าวนก <laughs> ท้องหมดแล้วค่ะพี่น้อง ท้องหมดแล้ว ติ๊งนิงกระโดดมาทำอะไรจ๊ะ มีพี่น้องเพิ่นถามว่าคอก8 คูณ 15 เมตร เลี้ยงได้ประมาณกี่ตัวนะคะ8 คูณ 15 เมตร อันนี้4คอกเฮ้านี่4 คูณ 8เนาะค่ะ8 คูณ 15จ้ะ เง่าเติบได้เป็น10โตอยู่ดอกจ้า ประมาณ10ตัวเนาะค่ะพอดีพอดีพอได้ให้เพิ่นมีหมองแลนเล่นนำ จ้า <laughs> เลี้ยงได้นะคะ8 คูณ 15 เมตรเลี้ยงได้เป็น10ตัวอยู่จ้า ถ้าคำถามไหนที่ต้องการคำตอบเร็ว กรุณาโทรมานะคะ 0963956551 จ้า ถ้าต้องการคำตอบด่วนนะคะ แต่ว่าขันคอมเมนต์มากอะ ตามตอบอยู่จ้าพี่น้องค่ะ ว่ามันตอบเบิดทุกคอมเมนต์อยู่จ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ